ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ญดา นริลญา วันนี้ขอควงคุณแม่พลอย มาเปิดใจถึงจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง จากเด็กต่างจังหวัดเข้ามาตระเวน cast งานในกรุงเทพ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ชะตาชีวิตพลิกผัน กลายมาเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย เพราะว่ามูเตลู อะไรยังไงยะ พร้อมเล่าที่มา มีคุณแม่คอยเป็นหมอดูส่วนตัวให้นะจ๊ะ รวมไปถึงเปิดเรื่องหัวใจที่เจ้าตัวไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ว่าชอบผู้ชาย หรือว่าชอบผู้หญิงกันแน่ว้ายอะไรยังไงยะ และขอเล่าเรื่องลี้ลับสติหลุดกลางกองถ่ายขณะสวมบทย่านาคว้ายเรื่องเราจะเป็นยังไงนั้น วันนี้ไปถามทั้งคู่เลยดีกว่า ขอต้อนรับคู่แม่ลูกสายมูญดา นริลญา และคุณแม่พลอย
เย้สวัสดีครับสวัสดีน้องญดานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ ต้อนรับสู่รายการคุยแซ่บ Show นะครับอ่ะเชิญนั่งกันก่อนครับทั้ง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญฮะอ่ะญดานั่งฝั่งนู้นก็ได้ครับ
ฝั่งนี้เลยค่ะญดา ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยที่ชมอยู่ผ่าน Facebook นะคะ และใครที่ชมอยู่ผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้กับเราด้วย แล้วก็ TikTok อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้กับเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตอนนี้น้องญดานะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนางเอกมากฝีมือมีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็โด่งดังมากๆด้วยนะครับนะฮะแต่ว่ากว่าจะมาโด่งดังเป็นที่รู้จักได้เล่นภาพยนตร์ดังๆหลายๆเรื่องนะครับนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตของเธอเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านอะไรมาบ้างวันนี้ฟังไว้เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าสู่วงการบันเทิง
ค่ะ
ญดาครับ
ค่ะ
ขอเล่าย้อนนิดนึงได้ไหมนะฮะว่าว่าชีวิตในวัยเด็กของตัวเองจากข้อมูลที่เราทราบมาคือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่ตอนเด็กๆด้วยตั้งแต่กี่ขวบครับ
ใช่ตั้งแต่ญดาสามสี่ขวบค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นจำได้ไหมคะ
ตอนนั้นเริ่มจำได้แล้วค่ะพี่ย่า
เริ่มจำได้ตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เราเข้าใจไหมคะ
คือยังไม่เข้าใจขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเด็กมากแต่ว่าจำได้ว่าเราต้องย้ายโรงเรียนแล้วก็ย้ายที่อยู่อาศัยก็คือย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ห่างจากเพื่อนห่างจากครอบครัวแบบญาติทางคุณพ่อไปเลยแล้วก็เราก็ยังไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณวันนั้นน่ะมันคืออะไรค่ะแต่ว่า
ค่ะ ครับ ค่ะ ค่ะ
เท่าที่จำความได้คือก็ผ่านความยากลำบากพอสมควรค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ต้องต้องถามคุณแม่ แม่พลอยเป็นยังไงบ้างคะ เหตุการณ์ตอนนั้น ตอนนั้นญดาประมาณสามขวบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ประมาณ สาม จะ สี่ ขวบแล้วค่ะ
มันน่าจะยากลำบากเหมือนกันนะกับการที่คุณแม่จะต้องตัดสินใจแล้วก็พาลูกไปอยู่ที่สุพรรณถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นก็แบบจากที่เขาอยู่โรงเรียนดี ๆ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับ เอ่อ ครอบครัวคุณพ่อก็ ด ดูแลแบบไม่ได้ ไม่ได้ลำบาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจในเรื่อง เอ่อ ส่วนตัวของ ของผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ก็พาเขา ตัดสินใจพาเขากลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเลยค่ะ
อืม
คือผิดเลย แบบต่างขั้วไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากไหนขอโทษครับจากไหนไปย้ายที่ไหน
จากกรุงเทพค่ะ แล้วก็ไปสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอตัดสินใจอาโอเคพาลูกกลับไปที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วชีวิตในการเลี้ยงลูกตอนนั้นของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับลำบากมากขนาดไหน
ก็ใช้คำว่าลำบากเล็บเปลืองมากค่ะ
ครับ
อ๋อ
<chuckles> ลำบากมากค่ะ
อา
ลูกสองคนถูกต้องไหมคะพี่ชายกับ
สองคนถูกต้องค่ะพี่ชายค่ะ
ญดา
ค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นว่าคุณแม่ต้องเข้มงวดมากเลยกับลูก
ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ ๆ เพราะว่าเนื่องจากเราเลี้ยงคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่าเขาจะแบบ ถ้าเขาไม่ดีแล้วเนี่ย แล้วต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆค่ะ
ก็พ พยายามที่แบบกดดันทั้งตัวเอง แล้วก็ทั้งตัวเขา สอง คนด้วย
เข้มงวดขนาดไหนกันคะเรื่องอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้ให้ไปเล่นบ้านใครเลยอะค่ะ
อา
ถ้าเล่น ใช่ค่ะ ก็แบบว่าไป ถ้าไปเล่นจริง ๆ ก็จะมีกฎอยู่ สาม ข้อ
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วเนี่ยห้ามเอาเรื่องในบ้านไปเล่าให้ใครฟัง
ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ห้ามเอาเรื่องนอกบ้านเนี่ยมาเล่าให้แม่ฟัง
อา
ค่ะ
แล้วก็ห้ามไปหยิบของเขา
ครับ
ก็คือถ้าจะออกไปต้องยืนท่องให้แม่ฟังให้ครบ
อืม
สาม ข้อก่อน
โอ้โฮเข้มงวดจริง
<chuckles> จนตอนหลัง
แล้วคุณแม่คุณแม่ไม่อยากรู้เรื่องของชาวบ้านบ้างเหรอคะ
ไม่อยากค่ะ ไม่อยาก <chuckles> ปวดหัวค่ะ
แล้วแล้วญดาเป็นไงเจอกฎ
<chuckles>
ค่ะ
เอ่อสามข้อของคุณแม่ไปทำได้ทั้งสามข้อไหมครับตอนนั้น
ทำได้ค่ะทำได้
อะฮะ
ตอนหลังเขาบอกว่าไม่ไปแล้ว
ครับเพราะว่า
<chuckles> ขี้เกียจท่องค่ะ <chuckles>
<laughs> อ๋อหมายความว่าคือทุกครั้งที่จะต้องออกไปบ้านเนี่ย
ต้องมายืน
จะ
ต้องยืนท่อง
ต้องยืนท่อง
ต้องท่องสามข้อ
ก่อน
ใช่ค่ะ
นี้
ใช่
มีอะไรบ้างค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ๆ
ทุกวันนี้ยังท่องได้ไหมลูก
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าเหมือนมันชินไปเองเพราะว่าเหมือนตอนนั้นมันซึมซับไปโดยที่ดีมากเลยค่ะที่คุณแม่สอนตั้งแต่วันนั้นเพราะว่าเราก็กลายเป็นเด็กที่ที่มีระเบียบวินัยแล้วก็
<chuckles>
ครับ
เป็นเด็กที่ไม่ได้ทำผิดโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอือฮึ
อืมจากสามข้อที่แม่แบบเข้มงวดกับเราตั้งแต่เด็กส่งผลอะไรมาจนถึงทุกวันนี้ไหม
ส่งผลนะคะอย่างอย่างเรื่องของระเบียบวินัยที่คุณแม่สอนมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยแบบตื่นเช้ามาต้องเก็บที่นอน
ครับ อืมๆ
จะไปที่ไหนเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นของคนอื่นเขาอย่าไปหยิบของเขา
ครับ
เดี๋ยวตำรวจจะมาจับเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆๆ
ก็จะแบบเป็นคนที่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบบทำอะไรที่แต่พอโตมาเราก็เรียนรู้แล้วแหละว่าการทำสิ่งนั้นมันคือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรแต่ณวันนั้นที่เราเด็กมากๆค่ะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรผิดมันถูกอะไรแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนได้คุณแม่สอนก็ก็ทำให้เราไม่ทำผิดอะค่ะ
อา ครับ อือฮึ
ค่ะแล้วตอนที่เราเด็กๆตอนนั้นเราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้เข้าสู่วงการเนี่ยค่ะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเพราะว่าหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดที่วงการคืออะไร
ค่ะ
อาๆ
เหมือนกับว่าเห็นคนดุกดิกได้อยู่ในจอก็ตื่นเต้นแล้ว
เรียกว่าดุกดิกน่ารักจังเลยเออๆอาดุกดิกอยู่ในจอก็ตื่นเต้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าเป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะแบบประกวดร้องเพลงประกวดเต้น
อะฮะ ครับ
มีการแสดงรำการแสดงโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูทำมาตั้งแต่ตอนเด็กเป็นเรื่องปกติ
อืม ครับแล้วคุณแม่คุณแม่เห็นเห็นแววลูกสาวไหมว่าเขาโตขึ้นความสวยอะไรอย่างเงี้ยพอเห็น
ค่ะ
อ๋อเอาจริง
แววว่า
ๆ นี่เห็นแววในเรื่องของ ความไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ไม่เหมือนเด็กคนอื่นที่ไม่เหมือนไม่ค่อยปกติอะค่ะ
ยังไงครับคุณแม่
ไม่ค่อยปกติ
<laughs> เขาก็จะแบบชอบเล่นคนเดียวค่ะ
อ๋อ
ชอบเล่นคนเดียว แล้วก็ชอบมี acting กับตัวเองตลอดเวลาอะไรซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เรามองว่าลูกเราเนี่ยปกติเหมือนเด็กทั่วไปหรือเปล่า <laughs> เราคิดเราไม่รู้ไงคะ
แม่
เราไม่รู้ว่าก็เขาก็จะแบบพูดอะไรแปลกๆอะไรค่ะ ตื่นนอนหลับกลับจากโรงเรียนเนี่ยหลับเขาบอกว่าแม่ถ้าวันหนึ่งหนูได้ไปฮอลลีวูด ฮอลลีวูดคืออะไร
อืม
ตอนนั้นคืออะไร คือเขาพูดออกมาเองแล้วก็พยายามที่จะแบบไม่ไม่อยู่นิ่งอะค่ะ
ครับ
จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ เอาแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องญดาเข้าสู่วงการนี่มันเริ่มได้ยังไงอะคะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากแยกกับคุณพ่อเขาไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ช่วงหลังก็อาม่าค่ะ แม่ของเขาอะคุณย่าเขาอะนะคะ ก็เริ่มป่วย เริ่มแก่แล้ว
อืม
เขาก็เลยช่วงปิดเทอมเนี่ยอยากให้เอ่อน้องเนี่ยมาเยี่ยมอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้มาให้มาเยี่ยม
อือฮึ
แล้วก็มาเจอคนที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกับป๊าค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นเอ็กตร้า ซึ่งเราก็จะได้เห็นตามหน้าจอบ่อยๆอะค่ะ คนหนึ่งอะเขาบอกว่าเออน้องหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ย ก็พากันมาแคพากันมามามาโมเดลลิ่งนะคะมา
ค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็ไปกันหมดทั้งซอยอะค่ะ เด็กขนกันไปหมดเลยื
อ ม
นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกน้องมา cast แล้วกลับไปเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่ความรู้สึกของแม่คือมันมันไม่เข้าใจคำว่า cast ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าได้
ครับ
ตีรถตั้งแต่แบบเลิกเรียนแล้วมา คือนึกว่าได้งานแล้ว
คือมาจากสุพรรณเลย
ใช่ใช่รับน้องจากโรงเรียนเพื่อมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไหมคะ ค่ะ
โอ้โฮสู้มากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าคือต้องเดินทางไปกับกทมสุพรรณเนี่ยอยู่เรื่อยๆเพราะว่าต้องมา
ใช่
cast งานตลอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
cast เยอะขนาดไหนครับที่จะต้องแบบเดินทางโอ้โฮสู้มากนะฮะ
cast ไปประมาณ สิบสาม งานค่ะ
ครับ
แล้วคือจริงๆ แล้วหนูคิดว่าถ้ามันไม่มีประโยคนึงจากคุณแม่ น่าจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นกว่าที่จะมีการตกลงหรือ
อาๆ
confirm ได้งานนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาเดี๋ยวนะไอ้สิบสามงานที่ที่ cast เนี่ยคือไม่ได้มาวันเดียวแล้ว cast สิบสามงานคือมันมาแบบวันละวันละงานสองงานอะไรอย่าง
ไม่ค่ะ วันละงานสอง
ใช่ค่ะ
งี้ใช่ไหม
งานใช่ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ละวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ๋อ
วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
าๆ
ก็จะมา cast ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบแรกที่คุณแม่บอกว่านึกว่าได้แล้วแล้วพอเรารู้ว่าอ้าวมันเป็นการ cast ตอนนั้นเรารู้สึก
ใช่ fail เลย
เฟลมากเลย
fail เลยค่ะ รู้สึกว่า แล้วเราก็มาเห็นแบบ เวลาน้องมา cast เนี่ยก็จะเห็นเด็กๆที่เขาเคยมีหน้าตาทางทีวีแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็เราก็มองมาหาลูกเรา แล้วอืม เราก็แบบไม่อยากพูด เพราะว่าเรารู้ว่าเขาอะชอบ เขาอยากทำ ไม่อยากทำ
อืม
ทำร้ายความรู้สึกเขา
ครับ
ซึ่งเราเหมือนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่าการที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้มัน พอ พอ พอเราเข้ามาสัก เอ่อ ระยะหนึ่งค่ะ เราจะทราบแล้วว่าการเข้ามาน่ะ ทุกอย่างต้องมีต้นทุน
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างต้องมีความพยายาม ความพยายามในตัวเขาเรา เราเข้าใจ แต่ว่าด้วยความพร้อมต่างๆค่ะ ด้านศักยภาพในด้านร่างกายก็
อืม
น่าจะเป็นรองอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
สิบสามงานเป็นไงบ้างญดาได้สักงานหนึ่งไหมครับ
ตอนนั้นไม่ได้เลยค่ะ
โอ
ครับ
้
สิบสาม งานติดต่อกันคือผิดหวังทุกครั้งเลย
เออๆ
แล้วก็แต่ทุกครั้งที่ผิดหวังไปอะค่ะ หนูจะมีเทคนิคคือหนูจะกลับบ้านไปแล้วหนูก็จะ
ครับ
ไป search หาโฆษณาตัวนั้นนะคะของแบรนด์แบรนด์นั้นเพื่อที่จะแบบฝึกซ้อมว่าเขาทำ
อ่าฮะ อืม
acting กันยังไง
ครับ
แล้วก็ซ้อมเองหน้ากระจกอะค่ะ
อ่าฮะ
จนมีวันหนึ่งที่บอกว่าถ้าไม่มีประโยคนั้นจากคุณแม่ก็คือหนูก็คงจะไม่ได้มีอยู่ในทุกวันนี้คือคุณแม่บอกว่าครั้งนี้เป็นการ
ครับ
cast งานครั้งสุดท้ายของหนูแล้ว
อุ้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดหนูไม่ได้อีกคุณแม่จะไม่พามาแล้ว
ครับ
อื
วันนั้น
แล้วตอนนั้น
ม
หนูเป็นไง
ร้องไห้ค่ะ
ครับ
ร้องไห้หนักมาก
เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่ไหนครับ
บนรถค่ะ
อ่าฮะระหว่างทางกลับบ้านเหรอ
ค่ะ
จากกรุงเทพไปสุพรรณ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณแม่กำลังขับรถพากลับสุพรรณบุรีฝนตกค่ะหนูร้องไห้แข่งกับฝนเหมือนฉากในหนังเลยค่ะ
เออเออ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอนปกติคือเหนื่อยมากเพลียมาก cast งานหลังจากเลิกเรียนด้วยนะคะ
อือหือ
แล้วตีรถไปกลับเข้าออกกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ร้องไห้ไปตลอดทางรู้สึกว่าเสียใจมากที่
ค่ะ
ที่คุณแม่จะไม่พามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ค่ะแต่อันนี้คือสิบสามงานที่เราไม่ได้เลย
ไม่ได้
แต่
ค่ะ
เลย
พอหลังจากสิบสามงานแล้วมันก็ต้องมีงานที่ เราประสบความสำเร็จ
นะครับก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเอาไว้ถึงเรื่องของเส้นทางของน้องเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ ก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงต้องขับรถคุณแม่ขับรถพามาแคสงานแบบ
ค่ะ
สิบสามงานแล้วไม่ได้เลยแล้วก็เจอประโยคนึงของคุณแม่ที่เกือบจะเป็นประโยคที่เปลี่ยนชีวิตนั่นก็คือถ้างานนี้ไม่ได้ แม่จะไม่ให้มาแล้ว
ไม่มาแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน้องญดาก็ร้องไห้เสียใจ
ก็ร้องไห้ค่ะ
ค่ะและคิดว่างานที่ไปเนี่ยเราคิดว่าเราจะได้ไหม
ตอนนั้น แอบมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ
ค่ะ ไปไปแคสกี่งานคะวันนั้น
<laughs> ว่าแบบ ห้างานค่ะ
โอ้โหห้างานเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนั้นจำได้ว่าเหมือนหนู มีความแบบฮึดสู้ขึ้นมามากกว่าทุกครั้งมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความมั่นใจว่าอย่างน้อยๆอ่ะต้องได้แหละคือก็เป็นการให้ความหวังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
สรุปแล้ววันนั้นก็คือได้สามงานเลยค่ะ
โอ
โอ้โ
้
ใช
ห่
อะไรคือจุดเปลี่ยนในวันนั้นครับหลังจากที่แบบเรา
คำพูดคุณแม่ค่ะ
คำพูดคุณแม่เลย
อืม
คุณแม่แล้วทำไมอะไรที่ตัดสินใจถึงพูดกับลูกสาวระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้านที่สุพรรณแล้วลูกก็ร้องไห้ตอนฝนตกครับ
คืออย่างที่บอกมันทุกอย่างมันมีต้นทุนค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เลี้ยงลูกแบบมันก็ค่อนข้างลำบากอะนะคะก็ในการมาทุกครั้งก็มีต้นทุนในการมา
อืม
ดังนั้นเรามองว่าเอ่อในการที่มาปุ๊บเนี่ยเราต้องทิ้งงานตัวเองแล้วนะคะแล้วก็มากับเขาเนี่ยซึ่ง เอ่อแสงมันริบหรี่มากในการที่จะได้อะนะคะก็เลยพูดกับเขาว่าเออเอาโอเคถ้าลูกอยากมาเนี่ยมาได้ในวันนี้ วันนี้แคสให้เต็มที่ไปเลยลูก
อ่าฮะ
ห้างานเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเราพักก่อนนะเดี๋ยวโตเราค่อยมาสู้กันใหม่
ค่ะ อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่ง
สรุปแล้วก็คือได้สามงาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะงานแรกที่ติดต่อมาว่าเราแคสผ่าน
ปากกา ปากกา
เป็นโฆษณา
ปากกายี่ห้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เป็นน้ำเอ่อแล้วก็เป็นร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ค่ะสามอันค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
กรี๊ดเลยไหม
ค่ะ
ดีใจขนาดไหนคะตอนนั้น
ดีใจมากค่ะ คือหนูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ถ้าเจออุปสรรคอะไรหรือว่ามีอะไรที่มันท้าทายตัวเองเนี่ย
อืม
จะมุ่งมั่นจะทำให้ถึงที่สุดอะค่ะ
ครับ
จนกว่าจะได้สิ่งนั้นมา
ครับ
ดีใจมากค่ะ
อะฮะ
แต่ก็ไปเจอกับอุปสรรคหน้างานอีกมากมาย
อะฮะโอเคแล้วจากวันนั้นที่
ค่ะ
cast ห้าเราได้มาสามหลังจากนั้นชีวิตของตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้างได้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากขึ้นไหมครับ
เยอะเรื่อยๆค่ะ
ครับ
จริงๆเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าวันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกในวงการบันเทิงของหนู
อืม
กับคุณแม่ค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็จากก็เราก็คืออยู่ต่างจังหวัดกัน แล้วก็คุณแม่ก็ไม่เคยขับรถในกรุงเทพไม่ได้เชี่ยวชาญเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกสนานมากค่ะ กว่าจะถึงแต่ละที่เราก็ถามทางกันไปตลอดทาง
ครับ
แล้วในระหว่างนั้นมันก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดอะค่ะ ไหนจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูลูกสองคนของคุณแม่ที่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
เขาก็ต้องหาค่าใช้จ่ายมา ไหนจะต้องเติมน้ำมันพาหนูเข้ามาในวงการบันเทิง หนูเองก็ต้องขยันมากขึ้นอดทนมากขึ้น เพราะว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็อดหลับอดนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องตั้งใจขยันเรียนมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบไปควบคู่กันได้ระหว่างการทำงาน
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราอยู่ในวงการมาจุดเริ่มต้นแล้วก็อยู่มาประมาณกี่ปีอะคะที่แบบ แล้วรู้สึกว่าทำไมยังไม่มีใครรู้จักเราสักที
อา
ประมาณ เจ็ดแปด ปีค่ะ
โอ้โหนานนะนั่นน่ะ
โอ้โฮ
น่าค่ะ
ค่ะจนวันหนึ่งไปเจอหมอดูทัก
ครับ
ให้เปลี่ยนชื่ออันนี้ถูกต้องไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วหนู search เองใน Google ค่ะ
อ่า
อะฮะ
เหรอ
แบบ
search หาหมอดูเหรอ
search หาความหมายชื่อค่ะ
search ดูชื่อ
ของตัวเอง
ความหมายของชื่อตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อะฮะเดิมคือชื่ออะไรก่อนเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้หาหมอดู
คือเดิมชื่อชื่อเล่นชื่อว่าน้องเบนซ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ณัฐธิดาตรีชยะ
อา
ความหมายคือพอ search ออกมา
ความหมายณัฐธิดาแปลว่าแบบหญิงสาวลูกของนักปราชญ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บุคคลที่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ครับ
แล้วก็ไป search ดู อยู่ๆวันนั้นก็เกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ค่ะอยากรู้ กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมเขาทักตรงขนาดนี้
อาๆ
เหมือนแบบว่าที่ผ่านมาสุขภาพก็ค่อนข้างไม่ค่อยดี
ครับ
เข้าโรงพยาบาลบ่อย คุณแม่นี่ไปรับกลับจากโรงเรียนบ่อยมากค่ะ แบบ
อืม
หลังจากที่เลิกเรียนแล้วก็ตอนกลางวันเพราะว่าไม่สบายป่วย
อืม อือฮึ
เป็นประจำเลย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแบบหน้าที่การงานบุคคลรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยตัดสินใจบอกคุณแม่ว่าขอเปลี่ยนชื่อนะคะ
ซึ่งเราก็ search หาแล้วเราก็หาเราก็เปลี่ยนเองเลยเหรอ
เราก็มีครูบาอาจารย์ที่ที่เปลี่ยนให้ค่ะแรกๆเรา
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ก็ หาแล้วก็เจอครูบาอาจารย์แล้วก็เปลี่ยนช่วยกันเลือกค่ะว่าความหมายแบบนี้เอาที่เขาเลือกว่าเขาอยากเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เรามีมันไม่มีที่หวังที่อื่นแล้วค่ะ
ครับ อืม
ไม่มีที่พึ่งทางอื่นแล้วเราก็ต้องเชื่อในเรื่องแบบนี้แหละนะคะ
ค่ะ
ต้องเรื่องของดวงบ้างอะเนาะ
ค่ะ ใช่
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นชื่อ
มากเลย
ญดาค่ะ
ญดา
ชื่อเล่น
นรินยา กุลมงคลเพชรค่ะ
ค่ะ
พอเปลี่ยนแล้วเป็นไง อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตเราบ้างหลังจากที่แบบโอ้ยเล่นโฆษณา เล่นซีรีส์มา เจ็ดแปด ปี ยังไม่ดังสักที
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เปลี่ยนได้ สาม วันนะคะก็ได้รับการติดต่อกลับมาจาก
อืม
จี ดี เอช ว่าให้ได้เล่นเป็นบทมิ้งในเรื่องร่างทรงค่ะ
อา
อืม ซึ่งโอ้โห บทเนี่ยก็โหดมากเลยนะ
ก็เลย โหด
ครับ
แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอ่ะ
มากค่ะ
ขนลุกเลย
ยาก
อืม
อะนะครับ
ยากมากค่ะ กว่าจะผ่านมาได้
ค่ะ
เพราะว่าต้องลดน้ำหนักด้วยตอนที่ถ่ายทำค่ะ จริงๆมีเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็มาลดทีหลัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ลดไป สิบ กิโลเลย
โอ้โห
อะฮะ
ใช่
ครับ พี่พุทธก็รู้จักน้องจากเรื่องนี้แหละ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็พี่โต้งเองที่เป็นผู้กำกับเนี่ยนะฮะ
โอ้
เขาเคยให้สัมภาษณ์อยู่ว่าเขาไปเห็นเทป casting ของน้องญดา
ค่ะ
แล้วเขาก็พูดกับทีม cast ว่า เฮ้ย ไอ้น้องคนเนี้ยมันเล่นนู่นนี่นั่นมาแล้วนะ แต่ว่า
ไปอยู่ที่ไหนมา
มันไปอยู่ที่ไหนมา
ทำไมไม่ดังสักที
ฝีมือขนาดนี้ทำไมมันยังไม่ดังสักที
ค่ะ
เนี่ยถึงเวลาของเขาแล้ว
นั่นไง
และหลังจากนั้นก็คือชีวิตคือจุดเปลี่ยนไปเลยแบบก็ดังไปเรื่อยๆเลย
ก็ได้รับโอกาส
แล้วญดาคิดว่าจากการเปลี่ยนชื่อไหมความรู้สึกเราอะ
แอบคิดเหมือนกันนะคะพี่ธัญญา เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำไมชื่อเดิมไม่มีคนรู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่า
พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บแล้วก็มีคนรู้จักในชื่อนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ ช่วงนี้พี่งานไม่ค่อยมีเลย เอาชื่อพี่ไปดูดวง
เปลี่ยนชื่อไหมคะ
ก่อนได้ไหม
สรุปกลายเป็นแม่หมอเองแล้วค่ะน้องญดา
กลายเป็นแม่หมอเอง
ค่ะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่า
ค่ะ
คนถามเยอะมาก
คือ คุณลูกเนี่ย search หาข้อมูลในเรื่องของของชื่อความหมายมันคือยังไง
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ของน้องเองอ่ะก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหมอดูด้วยเหรอครับคุณแม่
ไม่เลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเนี่ย
หนูหนูชอบ
เอ่อชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีไม่รู้อนาคตตัวเองอ่ะ
ค่ะ
มันก็หาที่พึ่งทางใจอะนะก็ดูดวงไปเรื่อยอะค่ะที่ไหนมีใครบอกว่าดีก็ดู
เออ ครับ
นะคะจนกระทั่งมาเจอครูบาอาจารย์ท่านนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอดูญดาเนี่ยตั้งแต่แกดูมาเนี่ยยังไม่เคยผิดเลยค่ะ
อืม
ยังไม่เคยผิดต้องบอกว่ายังไม่เคยผิดจริงๆนะคะ
ครับ
ญดาบอกแม่แม่ไปเรียนเถอะเพราะว่าจะได้ไว้ดูกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียค่าหมอดูเพราะว่าค่าดูก็ค่อนข้างโหดอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยให้แม่ไปเรียนพอแม่ไปเรียนแล้วมาดูเขาก็ในขณะที่เราเริ่มดูใหม่ๆก็ติดติดขัดขัดน้องก็
อืม
ไปเรียนเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเออเหมือนเรายังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปเรียนเองใช่ค่ะ
ค่ะหมายถึงญดาไปเรียน สรุปก็คือเรียนทั้งคู่เลย
แล้วก็คราวนี้ก็มาตีกันแล้วค่ะหมอดูสองคน <laughs>
ค่ะ <chuckles> แล้วใช้ใช้การดูศาสตร์อะไรอะคะ
ไพ่พรหมยานค่ะเป็นศาสตร์เอ่อเป็นไพ่ของวรรณคดีในไทยค่ะ
ค่ะ อา
ค่ะเป็นศาสตร์ของที่เกี่ยวพันกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ที่ที่เรารู้จักกันแล้วเนาะ
ครับ
นะคะก็ก็ใช้ศาสตร์ของท่านนี่แหละค่ะดู
แล้วความแม่นขนาดไหนกันน่ะ
คำถามเดียวกัน
วันนี้
เรียกว่า
เลย
เอาไพ่มาไหมคะ
ต้องลองแล้วค่ะมีค่ะมีค่ะต้องลองใช่ค่ะต้องลองค่ะต้องลองค่ะ
โอ้ยวันนี้ มีมาด้วยใช่ไหมฮะแม่ ครับ
จริงๆแล้วเรากับญดาแม่กับญดาก็ ตัดสินใจจากไพ่ค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วจากไพ่นี่คือหมายถึงคุณแม่เป็นคนอ่านไพ่หรือว่าญดาเป็นคน
ตอนนี้แม่ แม่ดูแบบเป็นอาชีพแล้วค่ะ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่า
ค่ะ
จะทำเป็นอาชีพ ตอนนี้กลายเป็นอาชีพไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทราบมาว่าเวลาที่ญดามีงานอะไรติดต่อเข้ามาก็แล้วแต่
ค่ะ
แม่ก็จะเป็นคนเปิดไพ่ดูว่างานนี้เป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งตอนนี้ก็คือคุณแม่เปิดรับดูทั่วๆ
อืม
ดูใช่
ไปด้วย
ๆ รับดูทั่วไปค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ต้องพิสูจน์ความแม่นกันนิดนึงนะพี่ย่านะ
อยากรู้เรื่องความรักของญดาบ้างอ่ะพุทธ
<chuckles>
อุ๊ยต้องเปิดไพ่ไหมฮะเรื่องความรักอุ๊ย
โอ๊ยเปิดบ่อยค่ะ เปิดบ่อย
อ๋อเปิดบ่อยด้วย
อุ๊ย ยังไม่ให้เล่าดีกว่า
<laughs>
โอเค
อุบไปก่อน
ครับ
เนาะ
อ่ะยังยังไม่ให้เล่าแล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับเบรกนี้กลับมาอัปเดตเรื่องของความรักของน้องญดากันหน่อยนะครับแหม
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อือหือ
สวยขนาดนี้นะครับความรักจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าทราบมาว่าเวลาจะมีความรักคุณแม่ต้องเป็นคนเปิดไพ่ดูเรื่องความรักให้คุณลูกก่อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ไพ่มันบอกอะไรครับคุณแม่
<chuckles> ไพ่ก็จริง ๆ ก็แบบว่า จริง ๆ ด้วยอายุอะค่ะ น้องก็แบบไม่ได้ ได้ติดอะไรแล้ว แต่ว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ย พอเราอยู่ในวงการน่ะค่ะ เราก็จะดูว่าในการ เอ่อ มีแฟนกับการทำงานน่ะ มันจะเหมือนจะเป็นเส้นขนาน
เส้นขนานไม่
ใช่
อืม
มาบรรจบกันด้วย
เพราะว่าใช่ เพราะว่าเวลาทำงานก็แบบเลือก
ครับ
ต้องเลือกอะค่ะ ระหว่างความรักกับเรื่องของการงาน
ค่ะ
โอ้ย
ประมาณเนี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เรื่องเรื่องความรักก็คือยังไม่ได้แบบเป็นเมน
ชยังยังไม่ไปมี
ต้องไหมคะ แล้วน้องญดาไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยค่ะ
มีไหม แล้วแล้วตอนนี้อะคะอุ๊ยเฮ้ยแสดงว่ามีแล้วแน่ๆเลยอะ
<laughs> โอเค ก่อนหน้านี้คือทราบมาว่าไม่เคยมีแฟนเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้สถานะหัวใจเป็นเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ยังเป็นสีขาวอยู่ค่ะ
อาจจะเป็นสีขาวอยู่
ไม่แต่อะไรรู้ป่ะที่ยิ่งกว่านั้นคือน้องญดาไม่ได้ชอบผู้ชายนะจ๊ะ
เอ้า
ชอบผู้หญิง
เอาจริงเหรอ
จริงอันนี้อันนี้เป็นการเปิดตัวที่แรกเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
เรียกว่าเปิดตัวไหมคะ
เฮ้ย
<laughs> แล้วแล้วเรารู้ตัวเองเมื่อไหร่อะคะว่าเราเราแบบไม่ได้ชอบผู้ชายอะ
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่รู้มาก่อนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ยังไม่เคยแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสังเกตจากเข้าฉากเนี่ยแหละค่ะพี่ธัญ
อืม
เออเออเออ
ญา เหมือนกับว่าคือผู้กำกับมักจะติหนูหนูเคยเล่นกับพี่ธัญญาด้วยใช่ไหมคะคือผู้กำกับจะแบบคือเวลาเข้าฉากกับกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะ
ค่ะใช่เคยเล่นด้วยกัน
มัน
ตาแข็งมากเหมือนเราจะไม่ใจสั่นเหมือนมันไม่ใจฟูอะไรอย่างเงี้ยไม่เขินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออเออ อ่าฮะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปใจฟูเวลาเข้าฉากกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอเราเข้าฉากกับพี่ใจฟูไหมคะ
ตายแล้วไหนลองมองตากันสิสองคนฮะก็ว่าทำไมวันนี้มองพี่พุทธแล้วรู้สึกว่าทำไมน้องวันนี้ตาแข็ง แต่หันไปทางนู้นแหมแววตาละมุนเชียวนะฮะ
โอ้ยแล้วแล้วความความที่เราชอบผู้หญิงอ่ะผู้หญิงจะต้องเป็นลุกลักษณะเป็นยังไงอะคะ
จริงๆหนู
ผู้หญิงห้าวผู้หญิงหวานหรือยังไงคะ
หวานค่ะ
หวานหวานก็คือหวานเหมือนเราอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าว
ชอบคนเรียบร้อยค่ะแบบหน้าตาเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยกว่าหนูอีก
ใครเป็นสเปคในวงการที่แบบพูดได้ไหม
คุณแม่รู้ค่ะ
คุณแม่พูดคุณแม่พูดได้หนูไม่บอกใคร
น้องน้องน้องชอบน้องอิ้งค่ะ อิ้งค์ วรันธร
อ๋
อ่
ชอบชอบแบบนั้นค่ะคือตอนแรกเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมเขาชอบพูดแบบไม่เคยเห็นเขาชื่น
โอเค
พูดถึงผู้หญิงบ่อย
ชอบดาราผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบพูดเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ครับ
ค่ะ แล้วคุณแม่เองรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าลูกสาวเราชอบผู้หญิง
ก็ เอาจริงๆไม่แล้วแต่เขาเลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อใน
ค่ะ
มีสิ่งแรกเลยสิ่งเดียวที่แม่จะไม่บังคับน้องเลยไม่ดุเลยก็คือเรื่องความรัก
อืม
อืม
ค่ะ
โอเคโอเคตอนนี้
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ต้องมีคนคุยแล้วล่ะ
มีคนคุยแต่ว่าหัวใจเป็นสีขาวอยู่
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อไหร่โอ้ยเขิน <laughs> เอาเบรกเรื่องความรักของน้องนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องลี้ลับนะฮะของน้องญดาเองที่เกิดขึ้นในกองนะครับในขณะที่ญดาเองเนี่ยสวมบทเป็นย่านาคนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
โอ้ค่ะ
อีกหนึ่งผลงานของน้องญดานะครับภาพยนตร์เรื่องนากรักมากมากมากนี่เข้าฉายอยู่ในโรงตอนนี้ด้วยนะเห็นบอกว่าตอนถ่ายทำเจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไรเกิดขึ้นด้วย
มากมากมาก ใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้แบบเจอผีกลางกองถ่ายอะไรอย่างนั้นค่ะแต่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่หนูไปขอกับย่านาคเองค่ะ
เออเออ ครับ
อ่า
เหมือนหนูไปขออนุญาตเล่นเป็นท่านแล้วก็ขอท่านว่าถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรที่ท่านอยากถ่ายทอดให้คนดูได้รับรู้ก็ขอให้หนูรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็รู้สึกจริง
ค่ะ โอ้
รู้สึกอะไรอ่ะ
ๆมันเป็นฉากที่ย่านาคเขาจะต้องพูดถึงความรักของเขาที่มีต่อพ่อมาก
ครับ
ซึ่งหนูตีความมาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืมอืม
ตีความมาด้วยความแบบ เกรี้ยวกราดความดุร้ายความโกรธ
อ่าฮะ ครับ
แต่ตอนที่หนูเล่นน่ะ มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่หนู control ร่างกายแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เออ
อ่ะใครอยากรู้ว่าฉากนั้นนะฮะ น้องตีความแบบนี้ตอนเล่นออกมาร่างกายไม่ได้ไปแบบที่ตัวเองอยากให้เป็นนะฮะเป็นยังไงไปติดตามได้ในในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดไปดูวันนี้นะคะตอนรอบบ่ายโมงครึ่งเนี่ยก็รายได้ทั้งหมดก็จะเป็นเป็นรอบการกุศลค่ะช่วยเหลือกับชายแดนไทยด้วยค่ะ
อ่ะ ครับ อ่าวันนี้พี่หม่ำก็เปิดรอบพิเศษนะครับเหมือนที่ที่น้องบอกไปนะครับก็คือรายได้จากการขายบัตรชมภาพยนตร์เนี่ยนะฮะก็ช่วยเหลือชายแดนไทย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ด้วยเลยนะครับให้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมไปดูหนังของเราหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์นากรักมากมากมากด้วยนะคะก็ตอนนี้มีเข้าฉายแล้วค่ะทุกโรงภาพยนตร์นะคะเป็นตำนานรักของย่านาคที่มีต่อพ่อมากนะคะแล้วก็เป็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับแก๊งสามช่าค่ะพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งในรอบสิบห้าปีค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ อ่า ครับแล้วก็พระเอกเป็นพี่คริสพีรวัตรด้วย
ค่ะน่าดูมาก
พี่คริสใช่ค่ะไม่พูดถึงไม่ได้น่ารักมากในเรื่องค่ะ
โอเค ครับครับคุณแม่ครับเห็นลูกสาวของตัวเองนะฮะจากวันนั้นที่ขับรถมาแคสงานกันวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกบ้างครับ
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะเหมือนแบบหมดห่วงไปแล้วค่ะหมดห่วงในเรื่องต่างๆอะไรไปเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
เบาใจไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักเนอะเดี๋ยวจะคอยติดตามผลงานน้องไปเรื่อยๆก็
<chuckles> ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ ชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้เลยขอบคุณนะ
ครับ
นะค
คะ
ญดามีคนฝากดอกไม้
ะ
ค่ะ
มาให้ฮะ
ใครคะ
<laughs> จากกิฟต์ฟลาเวอร์จากกิฟต์ฟลาเวอร์
<laughs> ใครอะ โอ้ยอยากรู้ไปเลยอะว่าใคร
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอบคุณญดานะครับอย่าลืมไปดูหนังของน้องกันด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับเจอกันพรุ่งนี้
ได้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นากรักมาก
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จริงๆ